ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง ที่ชื่อ โรงเรียนเทศบาล 5 เด่น 5 เมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2548 ครูคนหนึ่งได้เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้สอนวิชาดนตรี ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น หวังจะสร้างเสียงเพลงให้ดังก้องกังวาน ในตอนนั้นยังเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนในระดับประถมศึกษา และยังไม่มีเครื่องดนตรี เขาก็ไม่หวั่นไหว พยายามมุ่งมั่นตั้งใจสอน หาเครื่องดนตรีมาให้เด็กๆ ได้เล่นได้ใช้ แม้ว่าต้องใช้เงินส่วนตัว แม้ต้องกู้ยืม เขาก็ทำด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น ในฐานะครูผู้สอนวิชาดนตรี วันเวลาผ่านไป ได้รับการสนับสนุนทั้งเครื่องดนตรีและงบประมาณ โดยว่าโชคชะตาอาจสงสารในความตั้งใจของเขา แต่แล้วในวันหนึ่ง โรคร้ายก็มาพรากความสุขทั้งหมดไป นักเรียนกลัว และไม่สนใจ ไม่อยากเล่นดนตรี แต่ครูคนนี้ยังคงยืนหยัดสู้ต่อไปไม่ท้อถอย หวังเพียงรอสักวัน เสียงเพลงจะกลับมาสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเทศบาล 5 เด่น 5 แห่งนี้ ให้เสียงดนตรีดังกึกก้อง ให้ความสุขกลับคืนมาอีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีผู้บริหารสถานศึกษาที่เข้าใจ จึงทำให้ได้รับการสนับสนุน จนสามารถก่อตั้งวงโยธวาทิต และวงดนตรีขึ้นมาได้อีกครั้ง และนี่คือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นครั้งใหม่ ถึงแม้จะเหนื่อยล้าเพียงใด ท้อแท้สักเท่าไหร่ อุปสรรคจะมากมายขนาดไหน เขาก็จะไม่หวั่นไหว และขอสัญญาว่าจะไม่ยอมแพ้ แม้เจอสิ่งใด จะมุ่งมั่นนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนแห่งนี้ที่ชื่อ โรงเรียนเทศบาล 5 เด่น 5
เปิดบทเรียนมุ่งมั่นและตั้งใจเรียน เรียนของครู รอให้เธอเข้าใจ ทำแบบทดสอบท้ายบทให้ได้คะแนนเต็ม ทำกี่รอบก็ได้ ครูอยากให้เธอฝึกความพยายาม ครูสอนไว้แล้ว เตรียมเนื้อหาวิดีโอไว้ให้ พร้อมให้เราเรียนรู้ ทุกอย่างเข้าใจง่ายตั้งใจฝึกฝน ทำตามที่ครูบอก เธอจะได้เกรดสี่แน่นอนอย่าได้ท้อใจ ฝึกดนตรีตามคลิปจนครบทุกบท บรรเลงไพเราะขับร้องตรงเสียง ส่งคลิปให้ครู ตรวจดูผลงาน ความพยายามไม่สูญเปล่าแน่นอน ครูสอนไว้แล้ว เตรียมเนื้อหาวิดีโอไว้ให้ พร้อมให้เราเรียนรู้ ทุกอย่างเข้าใจง่ายตั้งใจฝึกฝน ทำตามที่ครูบอก เธอจะได้เกรดสี่แน่นอนอย่าได้ท้อใจ เชื่อมั่นตัวเองมีความตั้งใจ เรียนรู้ด้วยความทุ่มเทและไม่หวั่นไหว อนาคตสดใสรอเธออยู่ข้างหน้านะก้าวไปสู่จุดหมาย ด้วยความพยายามของเธอ
ครูพยายามสร้างแรงบันดาลใจ ให้เธออยากได้คะแนน ด้วยความพยายามของเธอ เพราะครูเชื่อว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ด้วยความพยายามของเธอ เชื่อมั่นตัวเองมีความตั้งใจ เรียนรู้ด้วยความทุ่มเทและไม่หวั่นไหว อนาคตสดใสรอเธออยู่ข้างหน้านะก้าวไปสู่จุดหมาย ด้วยความพยายามของเธอ
You can do without teacher ทำได้แน่นอนพวกเราเก่งเสมอ ตั้งใจเรียนฝึกฝนให้เต็มที่ ความสำเร็จรอเธออยู่ไม่ไกล